สวัสดีครับ วันนี้มาหาคำตอบกันนะครับ ว่าทำไมต้องด่าคนอื่นว่าแรดด้วยนะครับคำว่าแรดเนี่ยเป็นคำด่าในประเทศเราเนาะส่วนใหญ่ก็จะใช้ด่าผู้หญิงที่แบบว่ามีจริตจักร้านนิดนึงใช่ไหมครับโดยเหตุผลที่ใช้คำว่าแรดเป็นคำด่าเนี่ยข้อมูลจากสถาบันภาษาไทยสิรินธรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับได้สันนิษฐานไว้นะครับว่าทำไมถึงต้องด่าผู้หญิงลักษณะนั้นว่าแรดด้วยนะครับประการแรกนะครับตามสัญชาตญาณของสัตว์ชนิดต่างๆเนาะรวมถึงมนุษย์เราเองด้วยนะครับตัวผู้จะต้องเป็นคนที่ต่อสู้กันเพื่อแย่งตัวเมียใช่ไหมเราเห็นใช่ไหมครับพวกกวางกระทิงอะไรแบบนี้เนาะตัวผู้ก็จะต้องต่อสู้กันชนกันเพื่อแย่งตัวเมียแต่ว่าในโลกเราอะครับมีสัตว์ไม่กี่ชนิดที่ตัวเมียเนี่ยต้องต่อสู้กันเพื่อแย่งตัวผู้และหนึ่งในสัตว์ประเภทนั้นก็คือแรดนั่นเองนะครับดังนั้นเขาก็เลยสันนิษฐานว่าอันนี้แหละเลยเป็นที่มาของการที่เราด่าผู้หญิงที่ตบตีแย่งชิงผู้ชายกันว่าแรดนะครับคือนอกจากข้อสันนิษฐานแรกแล้วเนี่ยข้อสันนิษฐานที่สองเนี่ยยังไปสนับสนุนส่งเสริมอีกนะครับ คือแรดเนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่มีฤดูผสมพันธุ์นะครับคือแรดเนี่ยสามารถผสมพันธุ์กันได้ทุกฤดูกาลนั่นเองนะครับส่วนข้อสันนิษฐานสุดท้ายเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับบอกว่าเมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์และตัวเมียก็ต้องต่อสู้กันเพื่อแย่งตัวผู้เนาะเหมือนอันแรกนะครับแล้วตัวเมียตัวไหนชนะก็จะได้ตัวผู้นั้นไปครองแต่ถ้าตัวผู้ไม่ยอมผสมพันธุ์กับตัวเมียตัวนั้นนะที่ไปต่อสู้ชนะมาตัวเมียตัวนั้นน่ะก็จะไล่ขวิดแรดตัวผู้ตัวนั้นนะครับเออไล่ขวิดจนตายเลยนะครับแล้วก็ไปหาตัวผู้ตัวใหม่นะครับโอ้สุดยอดมากนะครับผมน่ากลัวนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นที่มานะครับว่าทำไมถึงต้องด่ากันว่าแรดด้วยนะครับวันนี้ถ้าชอบช่องเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ใครอยากด่าแอดก็เม้นเข้ามาได้นะครับแอดไม่โกรธนะครับไม่เชื่อลองเม้นเข้ามาดูนะครับด่าด่าได้เลยนะครับไม่โกรธนะครับลองดูนะครับ ครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ